สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เขาเป็นยังไงกับการนิ่งเงียบไปของคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of My Critical Moments และ The Power of Love Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณ กดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบแปด แปดสิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ และวันอาทิตย์ Random for You เขาเป็นยังไงกับการนิ่งเงียบไปของคุณ ได้แล้วแฟน ถ้าคุณนิ่งเงียบไป คนนี้จะรู้สึกตัวช้า คุณนิ่งเงียบไป สามวัน สี่วัน หรือว่าเป็นสัปดาห์ ก็ยังไม่ได้คิดอะไร ยังนิ่งอยู่ แต่ถ้าคุณเงียบไปนานมากๆกว่าที่คุณเคยเป็น เช่น ถ้าในอดีตเนี่ย คุณเงียบไปอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็กลับไปทักกลับไปคุย แต่การเงียบครั้งนี้เงียบเกินกว่าหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งสัปดาห์ เงียบนาน เงียบไปกว่าที่เคยเป็น เมื่อนั้นแหละ เขาจึงจะเริ่มรู้สึกว่าคุณหายไปไหน เริ่มมีความสงสัย แต่ก็ยังไม่คิดมาก ยังไม่ได้กังวลอะไร คิดในแง่ดีว่าคุณคงมีงานยุ่ง หรือคุณมีหน้าที่มีภาระบางอย่างต้องทำ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อคุณนิ่งเงียบไป เขาจะเริ่มส่องคุณมากขึ้น ส่องคุณหนักมากๆในสื่อโซเชียล ตาเป็นนกฮูกเลย โพสอะไรไหม ทุกสื่อโซเชียลที่เขาสามารถมองดูรู้เห็น เขาจะดู เขาจะสืบส่องทุกช่องทาง ติดตามความเคลื่อนไหว นะว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน หรืออะไรคือสาเหตุที่คุณนิ่งเงียบไป หรือบางเคสบางกรณีที่มีประเด็นปัญหาทะเลาะกันแล้วคุณเงียบไป คือเป็นความนิ่งเงียบที่เป็นผลหลังจากการทะเลาะ เขาก็จะส่องสื่อโซเชียลคุณหนักขึ้น อยากรู้ว่าคุณจะโพสต์อะไรถึงเขาไหม โพสต์ไปในทิศทางไหน โพสต์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร ยังโกรธอยู่หรือเปล่า หรือว่าเกลียดเขาไปแล้ว หรือเหงาหรือเศร้าหรือคิดถึง อยากรู้อารมณ์ความรู้สึกความคิดของคุณ คนคนนี้เขาก็จะยังไม่ทำอะไรนะ จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเขา ทำได้แค่ส่องคุณให้บ่อยขึ้นถี่ขึ้นมากขึ้น Ten of Cups แต่ในความนิ่งเงียบ หัวใจเขาเนี่ยกลับชัดเจน เขารู้คำตอบว่าเขารักคุณมากๆ เพราะเขาคิดถึงคุณเหลือเกินในวันที่คุณนิ่งเงียบไป ไม่อาจที่จะหยุดนิ่ง ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อคุณ พลังงานของเขาเหมือนเจ้าปลากลุ่มเนี้ย แหวกว่ายวนเวียนวนไปวนมา กับความทรงจำที่ดี กับพลังงานความรักที่คุณเคยมีให้เขา ความรู้สึกเขายิ่งชัดเจนในใจ ในวันที่คุณใกล้ชิดเป็นความอบอุ่นเป็นความสุข หรือวันที่เขาเหน็ดเหนื่อยมีปัญหาในอดีต มีแต่คุณน่ะที่โอบกอดเขา มีแต่คุณที่เป็นเหมือนสายรุ้ง คือความหวังความสุขที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ ยิ่งคุณเงียบ เสียงในใจเขายิ่งดัง ดังว่ารักคุณ รู้แน่ชัดขึ้นในวันที่คุณนิ่งเงียบไป Nine of Pentacles เขาก็จะคิดถึงคุณมากๆ อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากกลับมาพูดคุยกับคุณ ตัวเขามองว่าคุณสวยขึ้น ดูดีขึ้น ในขณะเวลาที่คุณนิ่งเงียบไป คุณกลับไปดูแลตัวเอง สนใจตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาภายนอก และก็ความสุข เรื่องพลังงานจิตวิญญาณภายใน คุณดูดีมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อใจเขาอย่างมาก ในความนิ่งเงียบไม่อาจทำให้หัวใจเขาเงียบนิ่งได้ หัวใจเขาเนี่ยเต้นแรงขึ้นทุกวัน คิดถึงคุณมากขึ้นทุกที ความรู้สึกที่อยู่นิ่งๆ เริ่มกลายเป็นความทุกข์ อยากกลับมาในชีวิตคุณ อยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร สอบถามข่าวข่าว อยากรู้หัวใจคุณว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลาที่คุณนิ่งเงียบไป Eight of Cups ในเวลาที่คุณนิ่งเงียบไป เขาก็มีความคิดว่า เอ๊ะ หรือคุณอยากจะ move on หรือคุณอยากที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่รอเขาแล้ว ไม่รักเขาแล้ว ถ้าเขาใช้เหตุผลทางสมอง เหตุผลทางความคิด เขาก็จะคิดแบบเนี้ย ว่าคุณคงจะทิ้งเขาไปละ คงจะเงียบนิ่งแล้วก็จากเขาไปตลอดกาล แต่พอเขาเชื่อความรู้สึก เชื่อจิตวิญญาณของเขา เขาก็ยังมั่นใจนะ ว่าการนิ่งเงียบไปของคุณ เป็นการนิ่งเงียบที่ยังรักยังคิดถึง เขาก็ยังแน่ใจว่าการนิ่งเงียบไปของคุณ จะยังสามารถไปต่อยังมีพลังงานความรักความรู้สึกที่ดีให้กับเขา ในไพ่ใบนี้สัตว์ทุกตัวอยู่กันเป็นคู่ เจ้าหงส์ แมลงปอ ผีเสื้อ นก เบื้องลึกในจิตวิญญาณเขายังบอกเขาเสมอว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา เราจะได้ใกล้ชิด ได้ครองคู่เคียงข้างกันได้ในสักวันหนึ่ง การนิ่งเงียบไปของคุณไม่ได้แปลว่าจะจบจะจากจะห่างไกลกัน Three of Cups ถ้าคุณนิ่งเงียบไป เขาจะเคลียร์ชีวิต เคลียร์เวลา อยากที่จะใช้เวลากับคุณ ถ้าเป็นคนทางไกล จะเดินทางมาหามาใช้เวลาที่ดีร่วมกัน จะเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ จะพาคุณไปในที่ที่สวยงาม ที่ที่โรแมนติก ตัวเขาจะเห็นความสำคัญของคุณมากขึ้น แล้วก็จะหวงแหนคุณ ไม่อยากให้คุณอยู่กับเพื่อน เจอคนในสังคม หรือใช้เวลากับคนอื่น เขาแคร์คุณมากขึ้น เขาอยากให้เป็นตัวเขา ที่มีโอกาสได้ใช้เวลาได้ใกล้ชิดคุณ กลายเป็นความคิดถึงที่มีความต้องการความปรารถนา ที่อยากจะมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ Ten of Cups ถ้าคุณนิ่งเงียบไป ใครคนนี้เขามีการอธิษฐาน หรือสวดมนต์ ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้า ขอให้หัวใจของคุณยังไม่เปลี่ยนแปลง ขอให้การนิ่งเงียบไปของคุณมีการเปลี่ยนแปลง ให้คุณกลับมาเป็นความสุขความอบอุ่นหัวใจของเขา บางคนชอบมองดวงดาว และอธิษฐานส่งพลังงาน ความรักความคิดถึงถึงคุณผ่านดวงดาว เหมือนนางฟ้าและจักรวาลจะรับรู้พลังงานความรักและความคิดถึงของเขา ทุกครั้งเวลาที่คุณรู้สึกคิดถึงเขามากๆ หรือคิดถึงเขาจนเจ็บปวดหัวใจ นี่คือพลังงานความคิดถึงคุณอย่างเจ็บปวดทรมานของเขา พลังงานความคิดความรู้สึกเขา ส่งตรงมาถึงความรู้สึกนึกคิด ส่งตรงมายังจิตวิญญาณของคุณได้ คุณสองคนจะคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต วันที่เคยคุยกัน วันที่มีความสุขอบอุ่นหัวใจด้วยกัน ความคิดถึงนี้จะมีพลังงานที่เข้มข้น มีพลังงานที่เพิ่มพูนมากขึ้นทุกวัน จะคิดถึงกันทั้งยามหลับยามตื่น จะคิดถึงกันทั้งกลางวันกลางคืน เขาจะมีคุณ คุณจะมีเขา อยู่ในความคิด อยู่ในจิตใจตลอดเวลา Temperance เขาไม่อาจที่จะปล่อยให้คุณอยู่ในความนิ่งเงียบ ได้ยาวนาน เขาทนไม่ไหวกับความคิดถึง คุณสองคน ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ เป็นพลังงานของคู่บุญบารมี นกสองตัวนี้เป็นสีขาว บุญสัมพันธ์ในอดีตทำให้คุณสองคนได้เจอกันได้รักกัน เขาจะเข้ามาทำทุกอย่างให้ความนิ่งเงียบของคุณจบสิ้นลง จะเป็นฝ่ายทักติดต่อสื่อสาร ส่งข้อความ โทรหาหรือเดินทางมาหา จะทำทุกอย่างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ทำทุกอย่างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรม คำพูดการกระทำของคุณ จะทำทุกอย่างให้คุณกลับมาในชีวิตของเขาให้ได้ The Moon เขาจะคิดถึงคุณมากๆในเวลากลางคืน โดยเฉพาะวันโกนหรือวันพระ วันที่พระจันทร์เต็มดวง ความคิดถึงเขาทำงานอย่างหนัก บางคืนเขานอนไม่หลับ คิดถึงคุณอย่างทรมานจิตใจ เขารู้สึกว่าการที่คุณนิ่งเงียบไปแบบนี้ มีผลมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา ความรู้สึกของเขากลายเป็นคนแปรปรวน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อม เขาไม่มีความสุขใจใด รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเขาน้อยลงไปมากตั้งแต่วันที่คุณนิ่งเงียบไป เพราะไม่มีใครที่จะเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะให้กับเขาได้มากเท่ากับคุณ Ace of Wands สุดท้ายความรักที่เติบโตเบ่งบานในใจเขาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่คุณนิ่งเงียบไป ในวันที่เขาไม่ได้รับพลังงานใดๆจากคุณ หัวใจเขากลับยิ่งชัดเจนว่าเขารักคุณและขาดคุณไม่ได้ เขาจะขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นนี้จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่งดงาม เขาจะเป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์ หากในอดีตมีเพียงคุณที่ทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว หรือทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมเท่าเทียม เป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่มีสีสันในชีวิตของคุณ Queen of Cups ถ้าคุณนิ่งเงียบไป เขาแน่นอนแน่ใจว่าเขารักคุณ แล้วเขาจะกลับมา อยากจะกลับมาอ้อน อยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาดึงคุณให้กลับไปในความสัมพันธ์ดังเดิม เขายิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณ ว่าความรักของคุณเนี่ย เป็นความรักที่จริงใจ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจที่เขาสามารถจะเชื่อใจไว้วางใจ อยู่ในสภาวะทิ้งตัวแบบนี้ได้ เขาไม่สามารถเป็นตัวเองได้กับใคร ไม่สามารถที่จะเล่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ให้กับใครได้รับรู้ มีเพียงคุณเท่านั้น ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับเขาในทุกสภาวะอารมณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเขา ความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นความผูกพันที่เหนียวแน่น คุณมีอิทธิพลกับเขาแน่นอน ถ้าคุณนิ่งเงียบไป Two of Swords แล้วเขาก็จะสับสน กังวล ไม่แน่ใจ กลัวว่าคุณจะไปเปิดโอกาส ไปพูดคุยกับคนอื่น กลัวว่าจะมีใครเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณได้ กลัวจะสูญเสียคุณ หรือกลัวว่าจะหมดโอกาสในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เครียดคิดมากคิดวกวน พลังงานลบกับพลังงานบวกสับสนตีกันอยู่ในใจ ใจก็รักคุณ แต่อีกใจก็กลัวว่าคุณจะไม่รักเขา กลัวว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนอื่นด้วย กลัวว่าเขาจะมีคู่แข่ง Two of Cups พลังงานคุณกับเขาเป็นคู่แท้กัน บางพลังงานเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เรียกว่า Twin Flame คือคู่ที่สามารถสื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้ ใครคนนี้เขารักคุณมากๆ ทุกขณะเวลาที่คุณนิ่งเงียบไป มีผลมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาเสมอ เขายิ่งเห็นความรู้สึกของตัวเขาเองชัดเจนขึ้น ยิ่งมองเห็นหัวใจว่าในนั้นมีเพียงคุณ คุณกับเขาไม่มีทางที่จะตัดขาดกันได้ ไม่ว่าจะนิ่งเงียบนิ่งเฉยกันไปนานเพียงใด กลับยิ่งรู้สึก ผูกพันแน่นแฟ้นและมีแรงดึงดูดที่อยากจะวนเวียนกลับมาหากันอยู่เสมอ ใครคนนี้เป็นพลังงานคู่แท้คู่บุญบารมี หากอดีตเขาเคยทำสิ่งใดที่ไม่ดี ทำสิ่งใดที่เป็นการทำร้ายจิตใจคุณ การนิ่งเงียบไปของคุณ ทำให้เขาคิดได้ ทำให้เขากลับไปทบทวนเหตุการณ์ในอดีตที่เขาทำตัวไม่ดี ทำให้เขายอมรับความผิด มีการเรียนรู้ มีการเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่ดีขึ้นมาก ในสถานการณ์ที่คุณนิ่งเงียบไป Justice ถ้าคุณนิ่งเงียบไป สุดท้ายเขาจะคิดได้ เขาจะเติบโตและตื่นรู้ถึงทุกเหตุการณ์ ทุกการกระทำคำพูดที่เขาเคยทำไม่ดีหรือเอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับคุณในอดีต เขาจะกลับมาในชีวิตคุณด้วยพลังงานที่ชัดเจนหนักแน่นมั่นคง กรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นคนคุย นิ่งเงียบนิ่งหายผุบผุบโผล่โผล่ เขาจะกลับมาด้วยความหนักแน่นในหัวใจ ด้วยการกระทำที่ชัดเจนและให้สถานภาพกับคุณ ให้ความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียม ให้สถานภาพความเป็นคู่รักคู่แฟน พร้อมที่จะเป็นผู้ให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งให้ความรัก ให้เวลา ให้เกียรติให้ค่า ให้ทรัพย์สินเงินทอง จะกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่า คุ้มค่านะ ถ้าคุณจะเปิดใจและให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง เพราะเขาจะให้คุณเป็นผู้รับในความรักความสัมพันธ์นี้ Six of Pentacles การกลับมาอย่างตั้งใจเป็นผู้ให้ ตั้งใจกลับมาปรับพลังงานทุกอย่างให้สมดุลเท่าเทียม มีพลังงานของคนที่เอาเปรียบเห็นแก่ตัว หรือเป็นคนที่ชอบกอดเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ นิ่งเงียบนิ่งเฉย ให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายให้ ให้คุณแสดงออกความรู้สึกในหัวใจอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าคุณนิ่งเงียบไป เขาจะกลับมาเป็นฝ่ายให้คืนตอบกลับคุณบ้าง คุณจะรู้สึกถึงการได้รับ คุณจะรู้สึกถึงความรักที่ชัดเจน รู้สึกถึงความตั้งใจของการเป็นผู้ให้ของเขา เขาอยากที่จะกลับมาคืนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาเคยเอาของคุณไป บางคนเนี่ยหวังผลประโยชน์ เอาเงินคุณไป ให้คุณช่วยเหลือดูแล support เอาเปรียบคุณในเรื่องการเงิน หรือบางคนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาก็ไม่เคยแสดงออก ไม่เคยมีคำพูดมีการกระทำใด เขาก็จะกลับมาแสดงออกในคำพูดในการกระทำว่ารักคุณมากขึ้น ในการนิ่งเงียบไปของคุณ จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์บนเส้นทางของความชัดเจน Ace of Swords การนิ่งเงียบไปของคุณ มีผลที่ดีงามมาก เขาสามารถที่จะปลดล็อก มองเห็นข้อเสียของตัวเอง มองเห็นการกระทำของตัวเองในอดีต ที่เคยทำผิด ที่เคยทำสิ่งใดๆที่ไม่ยุติธรรม คุณคือลูกกุญแจ ที่สำคัญมากๆ ที่จะไปไขความรู้สึกนึกคิดของเขา ดูสมองเขาอะนะสมองที่เป็นก้นหอยอย่างเงี้ย คือความคิดที่วนเวียนไม่รู้จบ คิดถึงคุณอย่างที่ไม่รู้ว่าจะมีจุดสิ้นสุดจบสิ้นลงเมื่อไหร่ คิดถึงวนเวียนไปอย่างนี้ คิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงทุกอย่างที่เป็นคุณ สุดท้ายก็ได้คำตอบ คำตอบที่ชัดเจน ก็มีเพียงคุณเท่านั้นแหละที่เขารัก ที่อยู่ในหัวใจที่อยู่ในสมองของเขาตลอดมา เขาจะตัดสินใจอย่างชัดเจนนะ ที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ให้คุณมีความสุข เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ ให้กลายเป็นความรักที่มั่นคงสมบูรณ์ The Chariot มีพลังงานของคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ใครคนนี้ เขาทนความคิดถึงไม่ไหว เขาจะเดินทางมาหาคุณ อยากใช้เวลากับคุณ จะพาคุณเดินทางท่องเที่ยว อาจพาคุณไปในจังหวัดของเขาประเทศของเขา แต่ใครคนนี้ เขาเป็นคนที่ช้ามากๆในความสัมพันธ์ ไพ่ The Chariot สำรับอื่นเนี่ยจะเป็นม้าสองตัว แต่ดูสำรับนี้สิ เป็นเจ้าหอยทาก การกลับมาของเขาเนี่ยจึงเชื่องช้า คุณอาจต้องใช้ความอดทนใช้เวลาในการรอคอย แต่ก็คุ้มค่า เพราะเจ้าหอยทากเนี้ย กลับมาหลังจาก การที่ตื่นรู้แล้ว พิจารณาและตระหนักแล้วว่าคุณเป็นคนสำคัญ ว่าเขารักคุณมาก และคุณสองคนเป็นคู่กันจริงๆ เขาจึงไม่อาจตัดขาดตัดใจจากคุณได้ การนิ่งเงียบไปของคุณ เกิดผลดีมากมายในฝั่งของเขา เขายอมรับหัวใจตัวเองว่ารักคุณและขาดคุณไม่ได้ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ จอย ความสุข ในการนิ่งเงียบไปของคุณ ให้คุณทำพลังงานให้มีความสุขสนุกสนาน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ อย่าได้ทุกข์ใจ อย่ากังวลใจคอยเฝ้ารอคอยเขา ว่าเอ๊ะเขาจะมาง้อเมื่อไหร่ เขาจะมาง้อไหมนะ กังวลเหลือเกิน กลัวว่าคุณยิ่งนิ่งยิ่งห่าง และจะจากกันไป อย่าคิดอย่างนั้น นะ โปรดมั่นใจ โปรดเคารพในการตัดสินใจและการกระทำของตัวเอง ในการนิ่งเงียบไปของคุณ คุณควรที่จะกลับมาสร้างพลังงานบวก เพิ่มพลังงานที่ดีให้กับตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขมากๆ ความสุขนี่แหละจะเป็นแรงดึงดูด ให้เขายิ่งกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้เร็วขึ้น Cause Effect สาเหตุและผล ในการนิ่งเงียบไปของคุณทำให้เขาได้คิดทบทวนตระหนักรู้ ถึงเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด หากมีประเด็นปัญหา จากที่เขาไม่เคยมองเห็นว่าตัวเองทำผิด ไม่เคยยอมรับผิด เขาจะคิดได้ ถึงการกระทำคำพูดทุกอย่างที่เขาเคยทำผิดพลาดไป เขาจะยอมรับว่าเพราะเขาก็มีส่วนที่ทำให้คุณนิ่งเงียบไปแบบนี้ เขาก็จะยอมรับ ว่าคุณนิ่งเงียบไปก็ถูกต้องแล้ว เพราะคนที่ไม่น่ารัก คนที่นิสัยไม่ดีอย่างเขา ใครล่ะ จะมาอยู่เคียงข้างได้ ถ้าหากเขาไม่ปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อเสียของตัวเอง Patience ความอดทน การนิ่งเงียบไปของคุณอาจใช้เวลาที่ยาวนาน โปรดจงอดทน กว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้าสู่กระบวนการ เริ่มทบทวน เริ่มคิด เริ่มตระหนัก เติบโตและกว่าจะตื่นรู้ บางคนใช้เวลาหลายเดือน บางคนใช้เวลาเป็นปี โปรดจงอดทน อยู่ในความนิ่งเงียบของตัวเองอย่างมีความสุข เพราะเขาเองก็ต้องใช้ความอดทนอย่างมากมายเช่นกัน ในการที่จะปลดปล่อยพลังงานลบๆ ในการที่จะยอมรับว่าตัวเขาก็มีความผิด มีความไม่ดี มีข้อเสียมากมาย ต้องใช้เวลากว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ ความอดทนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก Transformation การเปลี่ยนแปลง แต่จงเชื่อมั่น ความอดทนของคุณนั้นไม่สูญเปล่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี ความรักนี้ จะเคลื่อนเข้าสู่ความสำเร็จ เขาจะมองเห็นความจริง ยอมรับความจริง มองเห็นว่าความรักของคุณนั้นเป็นความรักแท้จริง มองเห็นว่าตัวของเขา ไม่เหมาะสมคู่ควรเลย ที่จะได้รับความรักที่ดีงามนั้น คุณจึงเลือกที่จะนิ่งเงียบไปแบบนี้ เขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากฝั่งของเขาก่อน คือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงพลังงานลบๆ หรือข้อเสียบางอย่างของเขา เพื่อที่จะกลับเข้ามา ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ จะเกิดขึ้นหลังจากเกิดการตระหนักรู้จากเขา Friendliness ความเป็นมิตร เขาเนี่ยมองคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่อยากให้คุณเป็นแค่คนรักนะ อยากให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นเหมือนกับคุณแม่ที่คอยให้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขกับเขา จนความรักครั้งนี้จะสามารถพัฒนาได้เติบโตได้ กลายเป็นความสุขความสบายใจ เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน Individuality ความเป็นปัจเจกบุคคล หรือลักษณะเฉพาะเจาะจง ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าตัวคุณน่ะ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ เขาไม่มีวันที่จะหาใครได้เหมือนคุณ ไม่มีใครที่จะให้ความรู้สึกรัก ให้ความรู้สึกมั่นคง ให้เขาเชื่อใจ ให้เขาเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง และตัวคุณมีบุคลิกลักษณะที่เป็นความเฉพาะตัวที่โดดเด่นที่ตรงใจเขาถูกใจเขา สิ่งนี้ตราตรึงหัวใจยากที่จะลืม กลับยิ่งฝังใจจำในวันที่คุณนิ่งเงียบไป กลับยิ่งอยากจะทำทุกอย่าง เพื่อครอบครองคุณให้ได้ เพื่อที่จะคว้าคุณเอาไว้ เพราะเขาได้มองเห็นคุณค่า มองเห็นความสำคัญ หรือคุณน่ะ เป็นบุคคลที่เขาคิดว่าหายากมากๆ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนสวย หรือคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีศักยภาพที่โดดเด่นในตัวเอง หายากมากๆ ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเหล่านั้นได้ เขาจึงมองว่าคุณน่ะเป็นบุคคลที่ล้ำค่า ปัจเจกบุคคลที่หาไม่ได้ง่ายๆ ควรค่ากับการรักษาเอาไว้ ควรค่ากับการทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณมาเป็นคู่รักคู่แฟน หรือเคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ